Komatsu PC15-3 สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซล3สูบแรงดีปั๊มดี ปั้มเฟืองคอนโทรลลูกหมาก เทียบเท่า PC15 แทร็กยาง มีใบมีดดัน กับลายหัวแยก เก็บงานเรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งาน ทำสีใหม่เรียบร้อยราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ 255,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 084-333-8588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ